ขอท่อนฮุกดังๆด้วยนะครับช่วยกันร้องนะ ท่อนอื่นก็ใครร้องได้ก็ร้องใครร้องไม่ได้ไม่เป็นไรสบตากัน
ห่วงจริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป อย่าอดนอนนะ เมื่อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถเธอง่วงก็จอดไว้นอนเอาแรงนะเธอ ฉันยังอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน เข้านอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืมแต่ใจมันก็คอยจะถามเธอ
พร้อมนะครับ
ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้โหคิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
น่ารักมากน่ารักมาก
อีกไม่นานนะ ไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน แล้วจะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ดาวแทนดวงตาของเธอ ฉันยังอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน เข้านอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืมแต่ใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้โหคิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
อยากถ่ายรูปครับ มาใกล้ๆ
เออ
ช่วยกันร้องช่วยกันร้อง
คิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงทุกวัน คิดถึงแค่ไหนขอฟัง ทุกวินาที บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้โหคิดถึงฉันไหมนะเธอ คิดถึงจริง ตลอดเวลาหรือเปล่า ๆแน่ใจได้เลย พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
ประโยคนี้พร้อมกันอีกสักรอบ
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน Yeah.
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว้าวว้าวว้าวสุดยอดมาก
ว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าวเราก็แอบร้องอยู่ด้านหลังด้วยเราแอบเป็นแก้วด้วย
จริงเปล่า อ่า
<laughs> อยากฟังอีกไหมคะ
อ๋อต้อง
เห็นไหม
อยากฟังอีกเหรอครับร้องอีกเหรอเอาเหรอ
<laughs> พูดเล่นนะคะเดี๋ยวช่วงท้ายนี้นะคะให้คุณ Nat ได้พูดถึง B2S นิดนึงแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่มาร่วมมินิคอนเสิร์ตในวันนี้ด้วยค่ะ
ครับก่อนอื่นต้องขอบคุณ B2S นะครับนี่เป็นร้านแรกที่วางขายอัลบั้มนัทเลยในประเทศนี้นะครับแล้วก็วางใน
ค่ะ
รุ่นอะไรนะ Limited Edition ก่อนเลยแล้วก็
ใช่
ช่วยวางจำหน่ายทั่วประเทศก็ต้องขอบคุณ B2S มากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่มาดูในวันนี้ด้วยนะครับเชียงรายนะครับก็ฝากไว้ด้วยกับอัลบั้มนี้ผลงานชุดใหม่ล่าสุดของนัทด้วยครับ361องศานัทศักดาทรครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับนัทศักดาทรด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะและอย่าเพิ่งรีบกลับไปไหนนะจ๊ะเพราะว่าช่วงท้ายหลายคนที่ซื้อแผ่นซีดีพร้อมกับ photobook ของคุณนัทนะคะรับลายเซ็นวันนี้จะเซ็นไหวไหมคะเนี่ย
ครับ เอาไหวครับ
หลายๆคนซื้อหลายแผ่นเลยนะ
อ๋อเหรอครับ
ไหวใช่ไหมเพื่อชาวเชียงราย
ไหวครับไหวครับไหวครับ
นะคะ
ยิ่งเยอะยิ่งดีครับตอนนี้ก็ยังซื้อได้อยู่นะครับวางมันอยู่วางขายอยู่ตรงไหนครับ
ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ
อ๋อตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เลยนะ
ตรงแคชเชียร์เลยค่ะ
มี 2เวอร์ชันเลยหรือเปล่าครับ
ใช่แล้วค่ะทั้งสองเวอร์ชันครบนะคะในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะผู้บริหารระดับสูงนะคะได้ขึ้นถ่ายภาพร่วมกับคุณณัฐศักดาทรด้วยนะคะท่านแรกที่ฉันขอเรียนเชิญคุณจุฑารัตน์วงศ์สุวรรณค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายการตลาดนะคะและอีกท่านหนึ่งคุณฤดีพรนะคะศิรภานิวงศ์ค่ะ
สองเวอร์ชันเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายปฏิบัติการนะคะบริษัท B2S จำกัดค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยวลายเซ็นนะคะคุณน่าจะเซ็นให้ทุกแผ่นเลยนะคะทั้งซีดีแล้วก็ photobook ด้วยค่ะ ค่ะขอเเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ นี่เป็นความสุขนะคะที่ B2S นะคะได้มอบให้กับทุกท่านนะคะแล้วก็แฟนคลับของคุณนัทศักดาทรด้วยนะคะวันนี้ดูคอนเสิร์ตแล้วนะคะแล้วก็เห็นตัวจริงเสียงจริงของคุณนัทศักดาทรแล้วอย่าลืมนะคะอุดหนุนด้วยสำหรับซีดีแล้วก็ photobook นะคะ
โอเคโอเค
ตอนนี้หลายคนที่ซื้อนะคะทั้งแผ่นซีดีนะคะทั้ง photobook นะคะก็เตรียมตัวให้พร้อมนะคะขอบคุณผู้บริหารทั้งสองท่านด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะและตอนนี้เราจะให้นัทนะคะได้เข้าสู่การขาย
<laughs>
<laughs> เข้าสู่การขายแผ่นซีดีและ photobook ค่ะตอนนี้หลายคนที่มีอยู่ในมือแล้วนะคะมาให้กับคุณนัท
เซ็นตรงนี้เลยใช่ไหมครับโอเค
ใช่ค่ะเซ็นได้เลยค่ะ
ผมมาได้เลยนะครับใครมีอัลบั้ม นั่งนี้เลยนะครับโอเคครับชิวๆครับ
ค่ะบรรยากาศแบบว่าสบายๆชิวๆนะคะปากกาอยู่ตรงนี้นะคะ
สวัสดีครับ <laughs> เชิญเข้ามาพูดคุยกันได้
มาเลย ช่วงแรกนี้นะคะขอเป็นซีดีกับ photobook ก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นท่านไหนนะคะที่ซื้อสินค้าของ B2S ให้คุณนัทเซ็นได้เลยเซ็นที่ปากกาก็ได้ เซ็นที่ปากกา
ฮัสเซ็นที่ปากกาเหรอครับจะยากไปปะ
เอาปากกาเซ็นปากกานะคะ